ก็เนื่องในโอกาสวันปีใหม่จีนก็อยากให้ทุกคน มีความสุขมากๆแล้ว แล้วก็อย่าลืมกลับไปใช้เวลาอยู่ครอบครัวนะครับ
ครับผม ก็มาหาความสุขกันนะครับผมอย่างที่เติร์ดบอกอย่างที่ทุกคนบอกเลยเราหาความสุขกับครอบครัวใช่ไหม ว่างๆแล้วก็พาครอบครัวมาเดินเดอะมอลล์ก็ได้นะครับผม
ใช่แล้วครับ
นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ พี่ใหญ่เมื่อไหร่จะให้อั่งเปาน้องครับ
อ่า โอ้โหเล่นที่เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ก็ได้ก็ถือว่าเป็นวิธีสัญญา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 
ถ่ายวิดีโอไว้นะฮะแซวเล่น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 
เดี๋ยวให้ครับ
มา เรา มีเพลงสุดท้ายที่อยากจะมอบให้ทุกคนนะครับผมเมื่อกี้เราร้องไป3เพลงเลยเพลงหนึ่งพร้อมจะฟังกันหรือยังครับ ไปฟัง IOU ต่อเลยครับผม